พี่โรส อยากให้พี่แจ็คนำ
เริ่มเลยค่ะ1 2 3ค่ะ เป็นคะวันนี้แบบว่าจะมาชวนแฟนๆดู EP สุดท้ายด้วยกันแล้วความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ อ่ะตัวแทนก็ได้ค่ะ
ครับก่อนอื่นก็ขออภัยพี่ๆทุกคนนะครับ พอดีว่าพวกผมเพิ่งเสร็จ benefit มา ครับผมก็เลยรีบมาเนี่ยนะครับครับผมครับก็วันนี้ก็รู้สึก เอาจริงก็ตื่นเต้นแล้วก็ยินดีมากๆที่แฟนๆก็คือรอมาดู EP 10 พร้อมกับพวกเรา เกิดมาเนี่ยไม่เคยดู EP 10 พร้อมกันในฮอลล์อย่างนี้ แต่ก่อนพวกเราก็จะไปดูกันในโรงอย่างนี้ครับ
ซีก็ตื่นเต้น
ครับตื่นเต้นครับแล้วก็ดีใจไปพร้อมๆกันแอบใจหายครับที่มัน EP สุดท้ายแล้วอ่ะมันก็แบบเหมือนเราอยู่กันมาตั้งแต่ EP แรกเนาะจนถึง EP 10 มันก็แอบใจโหวงๆนิดนึงครับผมก็แต่ก็ดีใจครับที่แฟนๆมาให้กำลังใจกันล้นหลามเลยครับผม
อ่ะเซฟฟังนะคะลูก
ก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับ แล้วก็ดีใจที่ทุกคนก็สนับสนุนเรานะครับจนทำให้เกิดวันนี้ได้นะครับก็ขอบคุณมากครับ
อย่างเซฟฟังมันจะมีอะไรแบบว่าให้คิดอะไรอย่างเงี้ย
พี่อีกเหรอครับ
มีไหม
พลิกอีกเหรอ
คุณพี่ฮะเขาสมหวังกันไป EP 9 คุณพี่อยากให้พลิกเหรอ
ถ้าพลิกคือเลิกกันนะ
น่าจะเป็นลูกหมอมากกว่า
รักกันตอนเดียวเลิกเลยเหรอ
อ่ะเอแคร์กับพี่เฟิร์สมา
เออเอค่ะกับเฟิร์ส
ค่ะ ค่ะ ก็ดีใจค่ะที่จริงๆแล้ว after party ก็มีด้วยเนาะพรุ่งนี้ นอกจาก fan party แล้วก็เป็นเพราะว่าจริงๆแล้วกระแสตอบรับดีมากๆ พวกเราก็ดีใจกันมากๆเลยค่ะ ก็ถ้าใครยังไม่มีบัตรของวันพรุ่งนี้ก็สามารถซื้อได้นะคะ
เก่งมาก เก่งที่สุดครับ ครับ ก็ดีใจครับที่ได้มาใช้เวลากับทุกคนตรงนี้แล้วก็แฟนๆที่มาร่วมดูตอนจบไปด้วยกันครับ ก็วันนี้มีโชว์ให้ทุกคนดูมากมายเลยครับ ยังไง enjoy ไปด้วยกันครับ
ค่ะ
มีอะไรอยากขอบคุณแฟนๆวันนี้ไหมคะที่เขาแบบกดบัตรมาดูตอนจบของเรา อ่ะซีก็ได้ลูก
ครับก็ขอขอบคุณแฟนๆที่มาจาก หลายหลายที่เลยบินมาหาเราบ้างอะไรบ้างก็ขอบคุณที่แบบ สละเวลามาหาพวกเรา แล้วก็เชื่อว่าโชว์ทั้งวันนี้เป็น fan party และพรุ่งนี้ after party ก็ผมว่าก็จะสนุกสนานกันพอสมควรเลยครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่ง moment แล้วกันในการดูกับแฟนๆได้แบบ 2,500 คนคือเยอะมากๆ ก็เป็นครั้งแรกก็ แอบตื่นเต้นครับว่าจะเป็นยังไง จะแบบเอ้ยเสียงดังกว่าแบบในโรงหนังหรือเปล่า ไม่แน่ไม่แน่ใช่ครับ
อย่าง fan party วันนี้เราเตรียมอะไรมาเสิร์ฟแฟนบ้าง
โอ้พิเศษอยู่แล้วพิเศษอยู่แล้วก็มีหลายอย่างเลยครับ มีหลายอย่างแล้วก็ถ้า full แบบ full จริง ๆ น่าจะเป็นพรุ่งนี้ครับผมเป็น after party วันนี้เป็น fan party เฉยๆใช่ครับ ใครที่ยังไม่มีบัตรพรุ่งนี้นะครับ ก็คือสามารถซื้อบัตรได้นะครับ
ใครมีแล้วก็ซื้ออีกได้นะครับ
ครับผมมีแบบ live streaming ใครที่ไม่สามารถมาดูได้ก็ดูผ่านออนไลน์ได้ครับผม หืม
ซีนหวาน
อ๋อ
แบบว่า คือโชว์ก่อนแล้วก็จะได้ไปดูแบบ happy ending ในซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย
คำถามล่อเป้ามากเลยครับ <laughs> เอาเงี้ยไป
ฮะ
คำถามล่อเป้า
จะมีซีนหวานๆในซีรีส์ไหมคะ
ก็เอาให้พี่เป็นเบาหวานได้อะ
เออ เออ
อะไรนะอ๋อเป็นอยู่แล้ว ถ้าเป็นอยู่แล้วอาจจะต้องงดก่อน วันนี้คุณพี่อาจจะต้องงดดูโชว์ก่อน นะครับ หรือไม่อาจจะต้องงดดูซีรีส์ไปด้วย
อ่ะอย่างวันนี้พี่เฟิร์สเตรียมอะไรมาให้แฟนได้เห็นบ้าง
วันนี้เตรียมอะไรมาเหรอครับ
หรือว่าวันนี้จะมาใน
ซิกแพคซิกแพค
ซิกแพคน่าจะยังนะครับ <laughs> ก็เตรียมความสนุกมาให้ทุกคนเนี่ยนะครับ เพราะว่าอย่างที่ซีบอกเลยว่าวันนี้เราจะมีใน part ของการดูซีรีส์กับแฟนๆใช่ไหมครับ ส่วนพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็น after party ก็จะเป็นเต็มไปด้วยเพลงโชว์ทุกคนก็คือ 2 วันมีโชว์ที่แตกต่างกันครับ จริงๆ ถ้าเป็นไปได้อยากให้ทุกคนมาดูทั้ง 2 วันเลยครับ เพราะว่าการมาดู 2 วันมันก็ได้ความรู้สึกคนละแบบครับ
ก็จะเต้น
พี่เฟิร์สเล่นไลฟ์เป็นไงบ้างติดใจไหมคะ
เล่นไลฟ์ติดใจไหมเหรอครับ ก็นิดนึงนะครับหมายถึงว่า มันเหมือนกับเราได้ explore อะไรใหม่ๆในการแสดงครับ แล้วก็ได้ลองไปแตะในจุดที่เราไม่เคยไปถึงครับจริงๆต้องขอบคุณ partner การแสดงด้วยครับหมอจิมเพราะว่า ถ้าเขาไม่ได้ส่งให้เราขนาดนี้เราก็อาจจะไปไม่ถึงจุดที่ต้องไปถึงขนาดนั้นครับยังไงจริงๆ การแสดงมันเป็นเรื่องของการรับส่ง ซึ่งณ part นี้ผม respect คุณ ในฐานะการแสดงมากๆ
ไม่เรา
วันนี้จะมาร่ายเวทมนต์บนเวทีไหมคะ
ค่ะ ก็จริงๆ วันนี้หนูตื่นเต้นเป็นพิเศษ เพราะว่า คือปกติแล้วก็จะมีเพื่อนๆในวงเนาะค่ะ แต่วันนี้รู้สึกเหมือนว่าคนเดียว
ก็นี่ไง ก็มีต้อง
เนี่ยวันนี้
เนี่ยเพื่อนๆในวงเนี่ย
ก็อาจจะเป็น
วงมีกี่คน วงมีกี่คน
หกคน
แล้วนี่มี
พอดีเลย
หกคนก็ได้ หนูอาจจะตอนนี้เริ่มเป็นบอยแบนด์แล้วเป็นหัวหน้าบอยแบนด์ใช่
แล้วใครว่าพวกพี่ไม่สวย
อ่ะสวยโอเค เป็นเกิร์ลกรุ๊ปและบอยแบนด์ <laughs> ผิดไปหมดเลยอ่ะ แหละค่ะ ก็ค่ะ
โอ้โห
เป็นเฟลิสได้หมดเลย ทุกคนจำ blocking เก่งกว่าหนูอีกค่ะ
อย่าให้พูดครับ
คือแบบ
เรื่องลายเต้นน้องเอแคร์นี่คือแบบ
วันนี้พี่เฟิร์สพยายามจะ cover เขาพยายามจะบิด เดี๋ยววันนี้ต้องดูว่าเขาจะ cover เหมือนหรือเปล่า
เดี๋ยวลองดูว่ามันจะบิดเกินกำหนดหรือเปล่า
อ่า
มึงหมายถึงมอไซค์เหรอ
เดฟฟังด้วยครั้งแรกด้วยเนาะ
ยกล้อเลยวันนี้
มาขนาดนี้เลยเหรอเพื่อน
มายกล้อละ
ไม่สอนแล้ว
เอาเพื่อนหนีเลยไม่ซ้อนเลย
เขายกเนี่ยคนข้างหลังมาลงก่อน
เราก็ยกล้อหน้าดิ
เออฮะ
มึงก็หัวทิ่ม
ยกล้อหน้าได้อยู่
ไปว่าวันนี้พิเศษแน่นอนแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ยากไหม หมายถึงว่าพอได้ซ้อมแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยากครับ โคตรยาก
อ่ะฟังอ่ะค่ะ
ต้องมากกว่าโคตรยาก
มากกว่านั้นอีกแล้ว
ก็ต้องทำการบ้านกันค่อนข้างหนัก
ใช่
เว้ยอย่างฟังนี่คือเอาจริง นับถือน้องเขามากเลยนะ คือโชว์อ่ะเยอะมากหมายถึงว่าเยอะมากสำหรับครั้งแรก คือตัวผมเองอะผมจำได้ว่าโชว์ครั้งแรกผมอะคือ ตอนนู้นเลยสมัยแค่เพื่อนกับเพื่อน ตอนนั้นผมจำได้ว่าผมโชว์แค่2เพลงอะมือผมยังสั่นเลยอะผมกลับไปซ้อมเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นอะอันนี้คือ
ใช่ไหมอ่ะรอลุ้นกันรอลุ้นกัน
เท่าไหร่เอง2,500คูณ20 50,000
ไม่รุดหรอก
ไม่เพราะผมไปท้าแฟนคลับบอกว่าถ้า
ครับ
ซีนสุดท้าย
เนี่ยใครไม่กรี๊ดมาเอา20
ทั้งหมด 50,000ใช่ป่ะ
ใช่
feel โดยประมาณโดยประมาณ
ฮะ
แต่เชื่อว่ากรีดเชื่อว่ากรีดครับเชื่อว่ากรีด
ฮะ
มีอะไรอยากบอกตัวละครไหมแน่นอน
ใช่เหมือนแบบว่าจะทิ้งตัวละครและเข้าสู่บทประพันธ์ละ ลาเนาะ มีความผูกพันยังไงบ้าง
พี่เฟิร์ส
เฟิร์สเหรอครับ จริง ๆ ยังไม่อยากพูดเยอะเท่าไหร่ครับ เพราะว่ากลัวว่าจะเป็นการ spoil ทุกคนใน EP นี้ครับ ก็ ถ้าอยากจะบอกตัวละครอยากจะบอกการว่าหมอการครับว่าให้ใช้ชีวิตอย่างมีสติครับ
ค่ะ ของทอดาวก็ไม่มีอะไรมากค่ะ น่าจะอยากบอกตัวละครว่าใช้ชีวิตให้สนุกดูทรงน่าจะยังมีความสุขอยู่ และตอนจบก็น่าจะมีความสุขด้วย หวังว่าค่ะ
ครับก็ ขอส่งตัวละครอินกลับเข้าไปสู่นิยายนะครับ ก็ขอให้เขามีความสุขมากๆในทุกๆวัน แล้วก็ ดีใจแทนเขาครับที่มีคนมาคอยดูแลครับผมใช่ อืม ฮะ
ผมขอให้ทัพฟ้าแผลหายไวๆครับ
เออ
ครับ โหพี่โดนยิงเลยนะ หนักอยู่นะ ขอให้หายไวๆอย่างอื่นเดี๋ยวไปรอดู EP 10ก่อน
เออ
ปกป้องให้สู้คนขึ้นครับอย่ายอมโดนคนอื่น
ตำรวจตำรวจ
ก็ไปโรงพักบ้างครับ ไปทำงานบ้างเถอะเนาะ แต่ว่าฝากต้นไปทำงานด้วย เลิกไปโรงพยาบาลก่อน
พ่อไปโรงพยาบาลแล้วเปลี่ยนอาชีพ
เปลี่ยนละ
ขอบคุณ
ครับ
แฟนๆเนาะรอดูอ่ะฝากแฟนๆที่แบบดูไลฟ์สดแล้วรอดูหน่อย
ครับผมก็ขอฝากMy Magic Prophecy Lucky in Love Fan Party นะครับในวันนี้ก็เต็มไปที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังมี live streaming ขายอยู่นะครับ แต่วันพรุ่งนี้ยังมีอยู่นะครับMy Magic Prophecy Lucky in Love After Party ครับผมก็จะเป็นโชว์แบบเต็มๆเลยจุกๆ ยังไงก็สามารถหาซื้อบัตรได้แล้วนะครับ ทาง Thai Ticket Major ใครที่ยังไม่ได้ดูซีรีส์นะครับ สามารถไปดูกันได้นะครับทางวิวนะครับ ก็จะมีครบทั้งหมดเลย 10 EP ยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับฝากกันด้วยครับ
Inter fan สักคนหนึ่ง inter fan
So today is the last day of our series, My Magic Prophecy, and this is the day that we are setting celebrate. Yeah, My Magic Prophecy Lucky in Love Fan Party. We also appreciate that for your support, and we hope to see you guys, all of you guys, and we are really appreciate it. Thank you.
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ร้อนไหม